โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมา unbox ครับ Smart TV นะครับผมนะ 32E31MP ครับทุกคนครับ ก็ ตัวนี้ได้มาจาก Shopee นะครับ Shopee ในราคา 3,200 บาทเท่านั้นเองครับ เป็นทีวี เป็น Smart TV ด้วย Smart TV ของ Toshiba นะครับทุกคนนะครับ ก็ ใส่โค้ดส่วนลด ใส่โค้ดของ Toshiba โอ้โห ดีใจมากเลย ได้ มาในราคา 3,270 กว่าบาทนะครับทุกคนครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ unbox นะครับ ที่อยากจะ unbox ตรงนี้ก็เพราะว่าจะได้ตรวจของไปด้วยในตัวครับ เพราะว่า ทาง โตชิบาเขาก็บอกนะครับว่าถ้าส่งทางออนไลน์ใช่ไหมมีคลิป unbox ไปด้วยเลยนะครับผมนะว่า มันส่งของมันเสียหายอะไรยังไงแค่ไหนนะครับทุกคน โอเค ไปกันเอามา inbox กันทุกคน นี่ครับ สดๆเลย inbox สดๆกันเลยทุกคนครับนะ ปึ๊บอ่ะ รีโมทเป็นอย่างนี้ มีขาตั้ง อยู่สองขา แล้วให้มีใบรับประกันกับฐานรีโมทมาให้ด้วยครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ฐานรีโมทก่อนนะจ๊ะ ภาษาไทย ประเทศไทย การค้นหาช่องสัญญาณอัตโนมัติ จริงๆแล้ว ถ้า เราต่อสายทีวีมันก็คงได้นะ แต่เรา อันเนี้ยไม่มีสายทีวีก็ให้ข้ามไปก่อนละกันครับ เพราะว่าอันนี้มันต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะ โอเค อันนี้ผมจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะจ๊ะ โอเค พอเรากรอกรหัส password แล้วนะครับ เราก็เลือกทั้งหมดเลยละกัน โอเค แล้วก็ ไงต่อ ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือผมก็ตกลงทำตามขั้นตอนต่อไป สร้างบัญชี VIDA ใครหมุนข้ามเลยได้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ด้วยบัญชี VIDA คุณสามารถจัดการเนื้อหา ยังไม่เอาแล้วกันข้ามไปก่อน ข้าม อันนี้คืออะไร ชื่อทีวี ทีวีในห้องนอนแล้วกัน มันจะมี Netflix ปึ๊บ อ๋อ อันนี้คือหน้าแอปพลิเคชันครับทุกคนครับ เนาะ มันก็มีหน้าแอปพลิเคชัน หลังจากที่ เราพยายามจะหาแอป Ais Play นะครับทุกคนครับมัน Ais Play เขาไม่ support ทีวีครับทุกคนครับเขา support แต่ มือถือ iPad แล้วก็ Apple TV นะครับทุกคนเราไม่มีครับ ผมก็เลยไปดาวน์โหลด True Vision Now มาครับทุกคนนี่นะครับไปดาวน์โหลดแอปนี้มาครับ วิธีดาวน์โหลดทำยังไง วิธีดาวน์โหลดก็คือไปที่นี่ครับ ที่ App Store ครับทุกคน นี่ App Store นะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นมาทางนี้นะครับ ไปที่ App Store แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็เห็นด้วยนะครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากดปุ่ม บนครับ นี่ครับ เพื่อที่จะไปหา search หาครับทุกคนครับนะแล้วเราก็กดปุ่มโอเค เนี่ย ผมก็พิมพ์แค่ตรงนี้เองครับ ทุกคน ผมพิมพ์แค่ True ครับ เนี่ยมันก็จะพบแอป True Vision มาเลย ทีนี้เราก็กดโอเคปุ๊บ มันก็จะ ติดตั้งบนเว็บได้เลยนะครับทุกคนไม่ใช่ติดตั้งบนทีวีได้เลยนะครับ อันนี้คือด้วยความที่ว่าผมติดตั้งแล้วนะครับ ผมก็จะ back กลับไปครับทุกคน นะ ออกจากหน้าแอป คือ App Store ก็ถ้าใครรู้แอปว่าอยากจะโหลดแอปอะไรก็โหลดมาได้เลยนะครับทุกคนนะครับ แล้วผมก็ ไปที่แอป True Vision Now ครับ ตึ๊บ แหมประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครมีเบอร์ True อยู่ คือผมมีทั้ง True และ AIS ครับทุกคน ผมก็เลยเลือกใช้ได้ นะครับ แล้วผมก็กดไปที่ ไม่ใช่ ผมต้องกดปุ่มซ้ายมือให้ นี่ครับ กดปุ่มซ้ายมือให้มันเข้าช่องนี้ก่อนนะครับ เข้าช่องหน้าแรกช่องทีวีภาพยนตร์รายการทีวีนะครับ ผมก็กดไปที่ ช่องทีวีครับ แล้วกดโอเค อ่ะ มันก็จะเจอหลาย ๆ ช่องเลยครับทุกคน อ่ะ ผมไปไทย PBS ก่อนนะ ผมก็
ช่วงเปิดตลาด ซึ่งต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 ก่อนที่จะปิดตลาดที่ลบร้อยละ
จะดูช่อง ไทย PBS ได้นะครับ เปลี่ยนช่องยังไง ลองกดปุ่ม Channel ได้ไหม ได้นี่ ได้เหมือนกัน ก็กดปุ่ม เปลี่ยนช่องทีวีธรรมดาธรรมดาเลย แต่เน็ตจะโหลดช้าหน่อยนะครับทุกคนครับ
พลังบวกเลยนะครับ
มาหลังจาก
มีบทบาทสำคัญ
ลองมาแล้ว กดปุ่ม
เพราะเข้าไปปรึกษาและบทบาทในกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลนะฮะที่เรียกว่าโดสนี่นะครับ
นี้ครับกดปุ่ม back กลับไปครับเนี่ยครับกดปุ่มลูกศรย้อนกลับครับ
ให้ลดขนาดรัฐบาลและปรับงบประมาณเนี่ยมีคนตกงานกันเพียบเลยนะครับเข้าไปแทรกแซงการทำงานรัฐบาลแล้วก็มีแนวคิดสุดโต่งเขาบอก
ปึ๊บ นี่ อ้าวทำไมไม่ได้ เนี่ยครับ กดปุ่มลูกศรย้อนกลับมันก็จะ ให้กลับไปเลือกรายการได้ครับทุกคน นี่อย่างนี้ครับ แล้วก็กดโอเคไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ดูทีวี ดิจิตอลโดย ไม่ใช้เสาอากาศหรือสายเคเบิลครับทุกคนครับ ประมาณนี้ครับ
9 เมษายนนี้ครบรอบอสม.